สวัสดีครับพี่ยอดดำใหญ่นะฮะ วันนี้มา มีผลงานเพลง ให้ฟังนะฮะ ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ไม่ใช่นะฮะ ถ้าไม่กดได้จะเสียใจนะฮะ
ช่วยกันกด
อืม
กดไลค์
คนหน้าตาเด้อเด้อชอบแต่งตัวเซ่อๆดูเออบางคราว ไม่ใช่คนเท่าๆอาจจะดูเงาเงาเอาใจใครไม่เก่ง แต่ฉันชอบเธอจริงๆไม่คิดทอดทิ้งรักที่หวังแต่ไม่เคยแสแส แกล้งหลอกลวงใคร คนเด้อเด้อขอเป็นแฟนเธอได้ไหมไม่หล่อเท่าไรแต่หัวใจฉันรักแท้ ไม่เคยรังแก คนที่อ่อนแอแต่ฉันจะขอดูแลเธอด้วยใจ ฉันเพ้อเพ้อรักเธอคนเดียวจริงๆไม่เคยสุงสิงกับหญิงคนไหน มีเธอเท่านั้นที่ได้ใช้ฉันไปไม่เคยให้ใคร ฉันยอมให้แค่เธอ